สวยอะ เดินออกกำลังกายกันจ้า นี่นะจ้า Nada อยู่ฝั่งนู้นก็จะข้ามมาฝั่งนี้นะคะ เดินข้ามมาจากทางนู้นนะจ๊ะ แล้วก็มาฝั่งนี้นะคะ บ้าน Nada ก็อยู่ฝั่งนู้นนะจ๊ะ ฝั่งนู้นนะคะ ข้ามแม่น้ำไปจ้า ดีจ้า สวัสดี FC ทุกๆ ท่านนะคะ วันนี้ Nada ก็เนี่ยนะคะ กินข้าวเสร็จก็มาเดินตอนเย็นเหมือนเดิมนะคะ หน้าหมู่บ้านค่ะ แต่ว่าข้ามสะพานมาอีกฝั่งนึงนะคะ มาอยู่ฝั่งอีกฝั่งนึงค่ะ บ้าน Nada ก็อยู่ฝั่งข้ามแม่น้ำไปนะคะ ฝั่งนู้นนะจ๊ะ ฝั่งข้างหลังนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศดีดีนะคะ อากาศดีมากจ้า ไปรับชมกันนะคะ นี่นะคะ วิวทิวทัศน์นะคะ ตอนนี้เวลา 2 ทุ่มนะคะ เวลา 2 ทุ่มจ้า ไปจ้า นู้นเดินไปนู้นเลยค่ะ มากๆ หลายกิโลนะคะ ทางเดินออกกำลังกายค่ะ กับทางปั่นจักรยานนะคะ บ้านคนอยู่ตรงเนี้ย ตรงพ้นหญ้าไปนี่ก็จะเป็นแม่น้ำนะคะ เป็นแม่น้ำแล้วก็จะเป็นหมู่บ้านจ้า ฝั่งนู้นนะจ้า ฝั่งบ้าน Nada จ้า นุน Nada ก็เดินข้ามสะพานมานะคะ แล้วก็มาอยู่ฝั่งนี้จ้า ทางนี้ไม่มีรถยนต์ผ่านนะคะ ก็ให้ทำไว้ให้ผู้คนมาเดินออกกำลังกายอะไรแบบนี้นะคะ มาปั่นจักรยานกันอะไรกันอย่างเงี้ยจ้ะ ฝั่งนู้นก็ให้รถยนต์วิ่งได้นะคะ ฝั่งบ้านนู้นนะคะ ฝั่งหมู่บ้านนะคะ นู่นนะคะ แสงตะวันนะคะ แสงตะวันสีแดงๆ ค่ะ แต่ยังไม่ตกดินนะคะ ตะวันยังไม่ตกดินจ้า จะตกดินเวลาประมาณ 5 ทุ่มจ้ะ นู่นคนปั่นจักรยานนะคะ ออกกำลังกายค่ะ นี่นะคะ จะเป็นแม่น้ำนะคะ แม่น้ำอยู่หน้าหมู่บ้านเลยจ้ะ เป็นคลองน้ำนะคะพี่น้อง ถ้าแม่น้ำมันก็จะต้องใหญ่นะคะ อันนี้มันเป็นคลองเล็กๆ คลองไม่ใหญ่นะคะ นี่นะคะ เดินกันจ้า อากาศดีดีจ้าบ้านเขาเนาะ อากาศดีมากเลยค่ะ ท้องฟ้านี่เป็นสีออกฟ้าฟ้าเลยนะคะ อากาศมันดีอะไรดีอะไรแบบนี้นะคะ ก็อากาศยังเย็นอยู่นะคะ ตอนเย็นนะคะ ลมเย็นอยู่จ้ะ นี่นะคะ บ้านคนก็ยาวไปเลยค่ะ ข้างคลองน้ำนะคะ สร้างกันยาวไปเลยจ้ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านเหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดินออกกำลังกายกันจ้า นี่นะคะ เป็นแม่น้ำนะคะ
ป้า
นู่นก็จะเป็นหมู่บ้านจ้ะ
ป้ามาตรงนี้สวยป้า
นาดาก็ข้ามมาจากฝั่งนู้นนะคะ
อุ้ยเสียงนกอะนกอะ
มันจะมีสะพานข้ามนะคะสะพานข้ามมาฝั่งนี้จ้ะ
นกดังจิ๊กจิ๊กเลยอะ อุ้ยอุ้ยป้านู่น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 
นู่นนะคะ อุ้ยนั่น
นู่นนู่นตัวอะไรนั่น
เป็นนกนะคะ
ตัวอะไรอะ
นกกินปลาจ้ะ
นั่นน่ะ
นู่นนะจ้ะ กำลังกินปลาเลยจ้า
โอ้โอ้เออได้ปลาได้ปลาได้ปลาปลา
ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
อืม
นกนู่นนะคะ
อืมกินปลากินปลา นก
ในคลองมีปลาเยอะมากค่ะ เพราะว่าฝรั่งเขาไม่กินปลานะคะ ปลาปล่อยตามธรรมชาติเลยค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะปลา นกเป็ดแต่ละตัวนี่อ้วนๆทั้งนั้นเลยอะจ้ะ เพราะว่าอาหารเยอะนะคะ
เราจะปิดยัดแม่วิดีโออยู่
มีปลา
เราไป working new อยู่
น่าจะมีกุ้ง มีปลาอะไรแบบนี้นะคะ ตามธรรมชาตินะ นี่นะคะ นู่นนะคะ ตะวันนะคะ ตะวัน แสงตะวันสีทองเลยจ้า
จานสวย
บ้านเมืองก็สะอาดดีจ้ะพี่น้อง ไม่มีขยะเลยจ้ะ ไม่มีเศษกระดาษ ไม่มีถุงพลาสติกอะไรแบบนี้ไม่มีเลยนะคะ นี่นะคะ คนปั่นจักรยาน คนมาเดินเล่นทุกวันนะคะ แต่เขาก็ไม่ทิ้งขยะ ไม่ทิ้งอะไรนะคะ บ้านเขานะคะ มันดูสะอาดไปหมดนะจ๊ะ ขนาดนี้อันนี้เป็นป่าทางเดินนะคะ ยังไม่มีขยะเลยค่ะพี่น้อง อากาศดีเราเดินก็ไม่เหนื่อยนะคะ ได้ออกกำลังกายไปในตัวจ้ะ โอ้สวยสวยจ้ะ มองไปเนาะ มันสะอาด ถุงขยะก็ไม่มี พลาสติกอะไรก็ไม่มีอะไรแบบนี้นะคะ สะอาดมากจ้ะ เด็กก็ออกมาปั่นจักรยานนะคะ ก็ไม่มีอันตรายนะคะ เพราะว่าไม่มีรถใหญ่ค่ะ รถยนต์ห้ามวิ่งผ่านนะคะ มีแต่รถจักรยานอะไรแบบนี้นะจ๊ะ เด็กออกมาปั่นจักรยานก็ปลอดภัยค่ะ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นตึกนะคะ เป็นบริษัทเป็นอะไรพวกนี้นะคะ นู่นแม่น้ำใสแจ้วนะคะ แม่น้ำใสมากจ้ะ แม่น้ำนี้ลงเล่นได้นะคะ เด็กๆจะมาลงเล่นกันจ้ะ ช่วงกลางวันนะคะ ช่วงกลางวัน เดี๋ยวเดินไปทางโน้นจะมีเด็กๆมาเล่นน้ำไหมวันนี้ นู่นเครื่องบินนะคะ เครื่องบินจ้า เครื่องบิน กับท้องฟ้าสีทองจ้า ดอกหญ้าดอกไม้ก็พากันออกดอกนะคะ นู่นดอกหญ้าจ้า สีขาวๆนะคะ เป็นดอกหญ้าจ้า นู้นนะคะ เดินไปทางนู้นนะคะ คนปั่นจักรยานกันจ้า ธรรมชาติสวยงามจ้า นู่นนะจ้า ท้องฟ้าสีทองเลยค่ะวันนี้ นู้นไม่ใช่บ้านคนนะคะ อันนู้นจะเป็นของอำเภอค่ะ เอามาให้เด็กเปลี่ยนเสื้อผ้าเวลาลงเล่นน้ำในคลองนะคะ เขาจะมีที่ให้เด็กอาบน้ำกลับบ้านอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ข้างหน้าเราก็จะเป็นที่เด็กลงเล่นน้ำนะคะ ลงเล่นน้ำในคลองอะไรแบบนี้นะจ๊ะ คนก็วิ่งออกกำลังกายค่ะ เดินไปเดินไปจ้า ชมวิวทิวทัศน์ไปนะคะ อากาศมันเย็นเราเดินก็ไม่เหนื่อยนะคะ มันไม่ร้อนนะคะ แต่ถ้าอากาศร้อนเราก็เดินไม่ได้นะ เหมือนบ้านเราประเทศไทยร้อนนะจ๊ะ เราก็เดินออกกำลังกายไม่ค่อยไหวกันนะคะ ถ้าเดินหลายๆกิโลอะไรแบบนี้นะคะ ที่นี้เดินสบายเลยนะคะ เพราะว่าอากาศเย็นค่ะ นี่นะคะ ตรงที่ว่าเด็กลงเล่นน้ำนะคะ วันนี้เด็กๆกลับบ้านกันหมดแล้วค่ะ 2 ทุ่มแล้วนะคะ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคะ นี่นะคะ จะมาลงเล่นน้ำกันตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ผู้ใหญ่ก็พายเรือบ้างอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะคะ เด็กก็มาเล่นน้ำผู้ใหญ่ก็เล่นค่ะ ตอนกลางวันถ้ามีแสงแดดเยอะๆนี่เยอะมากค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ เด็กเด็กลงเล่นน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ อากาศดีค่ะ
สวยมากจ้า สวยมากจ้า ป๊า ตรงนี้สวยอ่ะ นู่นป๊าป๊า นู่นป๊าป๊า สวยมากจ้า
อันนี้ก็จะเป็นถนนแยกลงมาจากข้างบนนาดาเดินเมื่อกี้นะคะ แยกลงมาข้างล่างจ้า นี่นะคะ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นแม่น้ำอีกนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นคลองน้ำอะค่ะ นั่นนะคะ อันนี้ไม่รู้อะไรนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นสีดำๆนะ เหมือนหญ้า มันจะชื่อหญ้าอะไรสักอย่างนาดาก็เรียกไม่ถูกนะคะ ไอ้เนี่ยนะคะ เยอะมากค่ะ นี่นะคะ มันเป็นนิ่มๆนะคะ นาดาไปจับแล้วมันจะเป็นนิ่มๆนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นสีดำนะคะ ต้นมันเหมือนหญ้าอะไรสักอย่างอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ขึ้นเยอะมากค่ะ มันก็สวยนะคะ สวยไปอีกแบบนึงค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นหญ้าอะไรนาดาก็ไม่รู้ชื่อนะคะ หรือจะเป็นต้นอะไรสักอย่างนี่นะคะ มันจะชอบเกิดอยู่ริมแม่น้ำจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรไม่รู้นะคะ มันแห้งแล้วเป็นดอกอะไรไม่รู้นะคะ เนี่ยค่ะ แต่มันแห้งแล้วค่ะ มันจะดังก้อง มันจะดังก้องแก้งก้องแก้งอะค่ะ นาดาไปเขย่าดูนะคะ อันนี้ก็เป็นนกเป็ดน้ำนะคะ นกเป็ดน้ำจ้ะ นกเป็ดน้ำลงเล่นน้ำมาจ้ะ นี่นะคะ ฝั่งข้างล่างนะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์เป็นประเทศที่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลนะคะ ก็เลยมีคลองเยอะมากที่สุดค่ะ ไปหมู่บ้านไหนไปตรงไหนก็จะมีแต่คลองน้ำค่ะ เห็นแต่คลองน้ำนะคะ คลองเล็กคลองใหญ่ว่ากันไปจ้ะ แต่น้ำไม่ท่วมบ้านเรือนเขานะคะ เพราะว่าเขาบริหารจัดการเรื่องน้ำได้ดีค่ะ ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ นู่นนะคะ นกเป็ดน้ำค่ะ สบายใจแท้นกเป็ดน้ำนี่ ไม่กลัวคนนะคะ พอเห็นคนมานี่จะ เดินเข้ามาเลยนะคะ วิ่งเข้ามาเลยนะคะ ว่ายน้ำเข้ามาหาเลยนะคะ เนี่ยนาดาแปลกใจต้นไหนเนี่ยค่ะ ไม่รู้มันต้นอะไรเนาะ พอไปจับสีดำๆมันจะเป็นนิ่มๆนะคะ อันนี้น่าจะเป็นดอกถั่วนะคะ แต่ไม่รู้ถั่วอะไรจ้า สีสันสวยงามจ้า สีชมพูเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ป่านะคะ ดอกไม้ป่าบานแล้วจ้า เนี่ยจ้า ไม่รู้ดอกไม้อะไรแต่ Nada เรียกดอกไม้ป่านะคะ นี่นะคะ ดอกหญ้าดอกไม้ป่าดอกอะไรพวกนี้ Nada ว่าจ้ะสวยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลองน้ำเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ เห็น Nada ก็จะข้ามตรงนี้นะคะ ไปฝั่งบ้าน Nada ค่ะ เดินมาจากนู้นวนรอบไปนี้ค่ะ เนี่ยก็จะสะพานไปทางนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกังหันลมจ้า นี่นะจ้า อันนี้เวลา4 ทุ่มนะคะ4 ทุ่มนะคะ4 ทุ่มกว่าๆนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ คลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและมาติดตามนะคะ และมาให้กำลังใจค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ